กินกับช่างเปิ้ลพาเที่ยวเกาะเสม็ด สามวัน สองคืนรีวิวโดยละเอียด
ตลาดเก่าบ้านเพนะครับ ก็จะมีอาหารทะเลนะครับ ช่างเปิ้ลมาจากกำแพงเพชรก็ต้องมาร้านนี้ตลอดนะครับ ถ้ามาจากกำแพงเพชรนะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับ จะมาปั๊บเราก็จะสั่งเป็นยังไงนะพี่ ถ้าเราสั่งอย่างนี้เราปิ้งปิ้งได้ไหม
ปิ้งได้ครับ
ปิ้งได้
ได้ครับน้ำจิ้มก็แถมฟรีปลาลงปลาทอดเรียบร้อยเลย
เอ้ยน้ำจิ้มฟรีด้วยปลาทอดอีกโอ้โหนี่ครับถ้ามาจากกำแพงเพชรแนะนำเลยครับร้านนี้นะครับนี่พี่คนนี้เขาขายอยู่
ก่อนขึ้นเรือนะครับ เราก็เลือกซื้ออาหารทะเลนะครับ เพื่อไปกินบนเกาะเสม็ดกันได้เลย
ตอนนี้นะครับก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะมีการมาฝากรถด้วยนะครับ ที่อ่าท่าเรือเขาจะมีบริการฝากรถนะครับเราก็มาฝากรถนะครับ แล้วก็จะมีพี่มอเตอร์ไซค์ใจดีมารับเรานะครับแว้นมากเลยนะครับเมื่อกี้ขี่มาสองล้อ หยอกหยอกอ่านี่พี่นุครับไอ้ รีวิวอยู่ เรียกให้หน่อย อ่าตอนนี้เราก็ถึงเรือเราแล้วนะครับแหมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับอยู่นี่อยู่นี่
การขึ้นเรือข้ามเกาะเสม็ดนะครับ เราจะซื้อตั๋วแล้วแต่เราจะเรือเร็วเรือช้าหรือสปีดโบ๊ทนะครับ ส่วนช่างเปิ้ลขึ้นเป็นเรือช้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปกลับนะครับ
เด้ไปเด้
เรือมาก็จะใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ถึงเกาะเสม็ด
ตอนนี้ก็ถึงฝั่งบนเกาะเสม็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงนางพักกุรัตแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่โน่นเลยนะครับ ที่อ่าวกลางบีชนะครับ รีสอร์ทของพี่ลินของเรานี่เอง ไปกันเลย เดี๋ยว bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye กล้องหน่อยโตไว้ดูลูก
ก่อนเข้านะครับ ที่เสม็ดเป็นอุทยานนะครับ เราต้องเสียค่าเข้านะครับ อายุ หกสิบ เข้าฟรี และนี่เป็นอัตราค่าโดยสารนะครับของเกาะเสม็ด
ตอนนี้นะครับเราจะไปที่อ่าวกลางบีชนะครับเดี๋ยวเขาไม่รับพ่อเดี๋ยวเขาไปรับพ่อ
ถึงแล้วครับที่พักอ่าวกลางบีชของพี่ลินนี่เอง ใครที่ชอบการพักผ่อนแบบสงบเงียบจริงๆ แนะนำที่นี่เลยครับ
อ่าวกลางบีชที่เกาะเสม็ดนะครับ วันนี้ช่างเปิ้ลก็เพิ่งมาถึงนะครับ ประมาณ บ่ายสองนะครับ เพิ่งเข้าที่พักนะครับ และนี่คือกฎของรีสอร์ทนะครับ เข้าใจดีนะครับ <laughs> แต่คือที่นี่คือก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันครับ เพราะว่าเราเที่ยวแบบสงบ อันนี้คือการสั่งอาหารนะครับ และนี่คือกฎของเกาะนะครับ อืม นี่
วิวทะเลของอ่าวกลางบีชแนะนำเลยครับ คือดีมาก เหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆครับ ที่นี่คือเขาจะคัดคนเข้ามานะครับ รีสอร์ทต้องเงียบกริบจริงๆ ใครที่อยากพักผ่อนแบบเงียบๆนะครับ แนะนำที่นี่ครับ อ่าวกลางบีช เช่ารถกับที่พักได้เลยนะครับ เพื่อมาขี่รถเล่นที่ตามทะเลชายหาดต่างๆ นี่คือหาดทรายแก้วที่เกาะเสม็ดนะครับ สวยมากๆ ทรายละเอียดจริงๆ เราก็มาเดินที่ริมหาดทรายแก้วยามค่ำคืนนะครับ มีควงกระบองไฟนะครับ แล้วก็ควงไฟมากมาย บอกเลยว่าสวยมากๆที่ริมหาดของเขานะครับ นี่ใบเล่ได้มีดาบเหลืองแสงหนึ่งอัน นี่ครับ การควงกระบองไฟของเขาคือสุดจริง ไม่ใช่มีที่เดียวนะครับ บอกเลยอ่ะเต็มเกาะการควงเราเลือกดูได้เลยนะครับ พอดูควงกระบองไฟเสร็จนะครับ ก็เดินเล่นริมหาดทรายก็จะมีทั้งร้านหมูกระทะ แล้วก็ย่างเนยก็มีนะครับ ที่สำคัญนะครับที่นี่คือบุฟเฟ่นะครับ ใครที่อยากกินหมูทะริมเลแนะนำครับ และนี่คือบรรยากาศริมทะเลตอนเช้าของวันที่สองนะครับ นี่บรรยากาศริมหน้าหาดอ่าวกลางบีชนะครับ เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะครับที่นี่ ถ้าเราจะดำดูปลาดูปะการังนะครับ เรามาที่อ่าวพร้าวนะครับ มีอัตราค่าใช้จ่ายตามป้ายเลยนะครับ เป็นอุทยานนะครับ ตรงนี้เด็กๆก็นั่งเล่นทรายรอเลยครับ และนั่นคือที่ดำดูปลานะครับ ที่อ่าวพร้าว พอไปอ่าวพร้าวเสร็จเรามาอ่าวลุงดำต่อนะครับ
ตอนนี้น้องเบเล่ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ที่อ่าวลุงดำที่เกาะ
เสม็ด
ที่อ่าวดุงดำนะครับ
นะ
จะมีทั้งข้าวส้มตำขายนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลย
ตอนนี้ก็อยู่ถึงจุดชมวิวที่เกาะเสม็ดนะครับนี่มาเกาะเสม็ดนะครับ บอกเลยว่าชิวๆนะครับ การกินหรือการใช้จ่ายอยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ ราคาไม่แพงวันนี้ช่างเปิ้ลมาก็จะกินเบาหนักเบาหนักสลับกันไปนะครับ แต่นี่คือจุดชมวิวของเกาะเสม็ดครับ
เป็นจุดที่เห็นทะเลที่เกาะเสม็ดที่กว้างมากครับ ตรงนี้จุดชมวิว และนี่คือหาดระหว่างทางครับ เลยจอดแวะถ่ายรูปสักหน่อย
เรือทุกคน
เช้าก่อนกลับครับ ก็กินง่ายๆครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ราคาไม้ละสิบบาทเท่ากับฝั่งเราเลยครับ ไม่แพงถ้าเราเลือกกินนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าของอ่าวกลางบีชนะครับ อยากจะอยู่ต่ออีกสัก สองสาม วันแต่งานมันบังคับให้เราต้องกลับบ้านครับ บอกเลยครับ พักผ่อนที่นี่อิ่มสุดๆ ที่พักที่ช่างเปิ้ลพักคืออ่าวกลางบีชที่เกาะเสม็ดนะครับแล้วก็ถึงเวลาขึ้นเรือกลับแล้วครับ สามวันสองคืนบนเกาะเสม็ดครับ แล้วผมจะกลับมาใหม่ครับ บ๊ายบาย